ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะเนาะ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกท่านทุกคนนะคะ ที่อยู่ในช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ที่อยู่ ทุกหนทุกแห่งของประเทศไทยแล้วก็นอกประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้าน ต่างประเทศทุกหม่องทุกแห่งนะคะที่ ได้มารับชมในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีโชคหมานร่ำรวย สำหรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน โชคดี เฮ็ดหยังก็ขอให้สมความมาตรปรารถนานะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อมื้อนี้เป็นวันสิ้นปีใหม่ปีเก่านะคะ ขอให้สิ่ง ที่ไม่ดีนะคะ หมดไปกับปีเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หมดไปกับปีเก่าก้าวเข้าสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ราบรื่นสมปรารถนา ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพดีตลอดไปตลอดปี นะคะ เอาท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้มาติดตามอัปเดตตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สารคาม กับของแม่ป่อเนาะค่ะเนาะ อาจารย์สารคามก็ของแม่ป่อกะ เอ่อเข้าตัวเลขแนวทางกับเขาดีอยู่ งวดที่แล้วของอาจารย์สารคามหลุด ตัวจับคู่ของแม่ป่อเข้าตัวหลุดตัววิ่งแต่ว่าตัวจับคู่ หลุดนี่แหละประมาณนี้นะคะ เอ่อ งวดที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สารคามของแม่ป่อ แอดได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามคนบอกว่าวิ่งรูดที่ เจ็ดกับแปดนะคะ เจ็ดกับแปดชุดจับคู่เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดศูนย์นะคะ ถ้ารอผลค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าเน้นตัวใดเนาะค่ะเนาะบ่ได้ว่าเน้นตัวใดเฮาก็ลุ้นไปพร้อมๆกัน ลุ้นไปพร้อมๆกัน ส่วนตัวเลขแนวทางของแม่ป่อนะคะ แม่ป่อให้วิ่งรูดที่ศูนย์กับหนึ่งนะคะ ชุดจับคู่มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ตัวเลขแนวทาง สองสำนักนี่บ่ชนกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาว่าบ่ชนชนอยู่ชนที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ ชนกันสองตัวเนาะค่ะเนาะชนกันสองตัว ชนละมาหรือชนบ่มา มือแรงมีลุ้นกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ มือแรงมีลุ้นกันนะคะตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สารคามก็ของแม่ปอ ก็จะมีประมาณนี้ขออนุญาตทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามวิ่งรูดที่เจ็ดกับแปด ชุดจับคู่ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ ของแม่ป้อวิ่งรูดที่ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ แม่ปอก็ของอาจารย์สารคามนะคะ แม่ปอก็ของอาจารย์สารคามเนาะค่ะเนาะ เอาแอดใจเมืองตัวเลขแนวทางของสำนักอื่นไปน้ำพร้อม ตัวเลขแนวทางของพ่อพรม พ่อพรมเป็น อี พี ที่ห้านะคะ ห้า อี พี เข่าสามหลุดสองนะคะ เอ่อโอ้ยเข่าห้า อี พี เข่าสองหลุดสอง อันนี้เป็น มือแรกนี่ลุ้นไปน้ำกันว่าสิหลุดหรือสิเข่าเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของคนวิ่งรูดที่เจ็ดกับหนึ่ง ชุดจับคู่มีสองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามหนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เน้นที่สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองหนึ่ง สามเจ็ด สี่เจ็ดนะคะ เลขวิ่นเจ็ดหนึ่งสี่ห้าสองเอาท่านผู้ชมพิจารณามือ พิจารณาดูนะคะ ตัวเลขแนวทางก็มีประมาณนี้อันนี้คือของพ่อพรม ส่วนของเจนางนะคะ ของเจนางคลิปนี้จะมีของอาจารย์สารคามของแม่ปอของพ่อพรมของเจนางด้วยค่ะเด้อ สี่สำนักคลิปนี้ เอ่อตัวเลขแนวทางของเจนางนะคะวิ่งรูดที่เก้ากับศูนย์ ตัวเลขแนวทางมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เอ่อตัวเลขแนวทาง แอดเน้นไปที่ นี่นะคะเด้อ ศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้าสอง ประมาณนี้นะคะ เน้นไปที่สามชุด อันนี้มันชนกับโมซื่อๆดอกตัวนี้ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอา งวดที่แล้วก็เข้า งวดที่แล้วเข้าตัวรูดตัววิ่งแล้วก็เข้าชุดจับคู่นะคะ สามศูนย์ศูนย์สาม สูตรนี้ถ้าเข้าคือยาว ยาวหาหกงวด พุละนะคะ เมื่อสียาวไปก่อนนั้นเฮาก็บ่รู้จักเนาะค่ะเนาะ เอามึงไปพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามแม่ป้อพ่อพรมเจ๊นาง ไปพิจารณา ไปกันกองไปคัดซื้อแต่เนิ่นๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงจังสิบ่ยุ่งวุ่นวาย เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปสรุปก่อนออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะ นำเสนอท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมผู้ใดเดินทางมาถึงบ้านแล้วก็ ขอให้มีความสุข กับการพบเจอพ่อแม่พี่น้อง ญาติมิตรเสี่ยวหวยเกยหักเนาะค่ะเนาะ ขอให้มีความสุขในการ สังสรรค์ปีใหม่กันแล้วกัน มื้อแลง โชคดีใส่ปีใหม่มีเงินใช้กับลาวพัฒนานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ